สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ WJ Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำการ warm up แบบ Dynamic warm up นะครับ สำหรับ ก่อนออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬานะครับผม การ warm up ของเรานั้นสำคัญมากนะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บ และเพิ่ม ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะครับผม จะมีท่าอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ท่าแรกนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อหลักๆที่ใช้ ก็จะมีหัวไหล่ หน้าท้อง หลัง ขาด้านหลัง แล้วก็สะโพกนะครับผม ท่าที่2นะครับ กล้ามเนื้อหลักๆก็จะเป็น lower body ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีขาด้านหน้า ขาด้านหลัง สะโพก ก้นนะครับ เป็นหลักครับผม สำหรับท่าที่3นะครับ ก็จะใช้กล้ามเนื้อ รวมทั้งหมดของร่างกายนะครับ แต่ที่ใช้หนักๆหนักๆก็คือ กล้ามเนื้อหน้าขาแล้วก็แฮมสตริงครับ หรือว่าขาด้านหลังนั่นเองครับ ท่าที่4นะครับ กล้ามเนื้อที่ใช้ก็จะมี หน้าอก ไหล่ แล้วก็หลัง สะโพก แล้วก็ลงมาขาทั้งหมดเลยครับ หน้าขา ขาหลัง น่อง ขาด้านในครับผม ท่านี้ก็จะใช้กล้ามเนื้อรวมๆเกือบทั้งร่างกายเลยนะครับผม หลักๆก็จะมีหน้าอก สะโพก ลำตัว แล้วก็ขาครับ ท่านี้นะครับ กล้ามเนื้อที่ใช้ก็จะเป็นตั้งแต่สะโพกลงไปถึงช่วงล่างเลยนะครับผม ก็จะมีสะโพก ก้น หน้าขา แล้วก็ ขาด้านหลังครับ
ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ warm up แบบ Dynamic Warm Up นะครับผม ประโยชน์ของการ warm up แบบ Dynamic Warm Up นะครับ ก็ กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และเพิ่มอัตรา heart rate นะครับผม เพิ่มระยะ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ลดอาการบาดเจ็บหลังจากการออกกำลังกายนะครับผม คลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม ขอบคุณครับ